ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เซลลูลอยด์กันต่อ และนี่คือช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูแคนครับ ถ้าเราจำเรื่องราวของแอนิเมชันเรื่องหนึ่งของทาง Disney Pixar
ครับ
กับเหล่าสารพัดสัตว์เลยที่อยู่ในสวนสัตว์แห่งหนึ่ง ทั้งเมืองก็เป็นสัตว์
ครับ
ซูโทเปียครับ
จำได้แน่นอน
วันนี้กลับมาแล้วหลังจากหายไป เก้า ปี
อืม
แล้วก็ความอลวนอลเวงจะกลับมาภายใต้ Zootopia สอง ครับ
ครับ ต้องบอกว่าภารกิจของตำรวจคู่หูประจำเมืองนะครับ อย่างนิกแล้วก็จูดี้เนี่ยท้าทายเหมือนเดิม
ใช่ครับ
แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเขาต้องเจอคดีใหม่ที่มันท้าทายแล้วก็ยากขึ้นไปอีกครับ
เขาบอกว่าคดีครั้งนี้เนี่ยมันเกิดบางอย่างที่ผิดปกติทำให้เหล่าสัตว์ที่อยู่ในนครสัตว์เนี่ยกลายเป็นสัตว์ที่ดุร้ายไปหมด
ครับ
แล้วก็มีผู้ต้องสงสัยคนหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวละครใหม่ชื่อว่า Gary the Snake
ครับ
ซึ่งเป็นงูตัวแรกในสวนสัตว์ซูโทเปีย
อ่าคือต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเขาก็เริ่มสงสัยเหมือนกันว่างูตัวเนี้ยเอ๊ะเป็นตัวดีหรือว่าตัวร้ายกันแน่
สำหรับคนที่กลับมาเขียนบทและกำกับอีกครั้งก็คือจาเรดบุชนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาทำภาคแรกมาแล้ว ทั้งด้านเขียนบทแล้วก็ทั้งกำกับ แถมยังเป็นผู้กำกับที่เคยกำกับแอนิเมชันเรื่อง Encanto วันนี้เราสองคนมีตัวอย่าง Zootopia สอง มาฝากกันนะครับ ไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วนะครับ ในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ ช่วง Celluloid Recommend
Hudson Wild in pursuit of suspect.
Back off, rookies! We got him. Rolling spike!
Rolling! What, what are you, Judy?
Sorry, could you show me that clip again? Wasn't wearing my glasses.
Fail at this case, and I will split you up.
A zoo.
No snake has set foot in Zootopia in forever.
There's a snake!
Stop in the name of the law! We're gonna crack this case and prove we're the greatest partners of all time!
Yeah! If you want to talk to a reptile, I am your gal. When Zootopia was founded, this whole neighborhood got cut off from the rest of the town. It's the only place you can get away with wearing a shirt and no pants. Hey, Johnny! Zootopia has a secret reptile population.
So warm.
Whoops. No!
Keep it.
I want the fox and rabbit gone.
Come on! Oh. Ow! Stop pulling my ear, stop pulling my ear! Cannonball! Come back!
Snakes aren't the bad guys. This is our chance to set things right.
No one will believe us.
They're helping the snake!
We took an oath to make the world a better place, and an innocent snake needs our help.
Here we go. Judy!
Nick!
Ow.
A zoo, a zoo.
We need out of here. Hey, Flash, Flash, hundred yard dash. We need to get across town.
No. Problem.
แคนครับคุณผู้ชมครับตัวอย่างเรื่องต่อไปเราต้องเท้าความกับนิยามคำว่า Ghost Radio ก่อน
อืม
เราต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องเล่าสยองที่อมตะมากคลาสสิกมาก แล้วถือว่าเป็นอัตลักษณ์ที่มีแฟนมากมายทีเดียว
ครับ อ่า
แต่วันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกเมื่อ Ghost Radio โดดลงมาในเวทีของการสร้างภาพยนตร์ไทย
ครับ
และภาพยนตร์เรื่องแรกที่เขาทำนั้นมีชื่อว่าข้างบ้าน ชื่อภาษาอังกฤษคือว่า Our House
ครับคือต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของสามีคนหนึ่งที่เขาเป็นผู้บริหารแหละนะฮะพร้อมกับภรรยาที่ตั้งท้องย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านใหม่ ซึ่งบ้านใหม่เนี่ยก็คือเป็นบ้านในฝันเลยครับที่หลายๆคนใฝ่ฝันแต่ประเด็นก็คือเขากลับถูกคุกคามจาก
โอ้โห
คนใกล้ตัวก็คือเพื่อนบ้าน
โอ้
และการคุกคามครั้งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ปกติแต่มันมีความสยองอยู่ในนั้นด้วย
เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของพี่โขมนะครับก้องเกียรติโขมสิริแล้วก็ผนึกกำลังกับคุณนพพันธ์บุญใหญ่นั่นเองส่วนดาราก็จะมี
ครับ
สาม แกนแม่เหล็ก คนแรกก็คืออเล็กซ์ธีรเดช
อ่า
คนที่สองคือกัชเบล
ครับ
สรันรัตน์และคนสุดท้ายเนี่ยทุกคนก็อืมมาแล้วเหรอโบกี้ไลออนครับ
อ๋อ
วันนี้เราสองคนมีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องข้างบ้านมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วนะครับในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
มากันที่สายต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับ เอ่อ ไม่ทราบว่าจะให้เรียกชื่อคุณว่าอะไรดีครับ
เรียกผมว่าคุณหนวดแล้วกันครับ คือเรื่องมันเริ่มจาก
แต่ละบ้านในหมู่บ้านเนี้ยต้องการความเป็นส่วนตัวสูงต่างคนต่างอยู่ ผมแนะนำให้อยู่กันอย่างสงบเงียบๆสองคนสามีภรรยาในบ้านพอครับ
หน้าบ้านผมอ่ะมียามคนหนึ่งมานั่งอยู่หน้าบ้าน แล้วพอผมจะเอาข้าวน้ำออกไปให้แกกิน แกก็หายไปเหลือแต่ขวดน้ำยังไม่เปิดกับอาหารที่ปักธูปไว้
คุณวินเห็นใช่ไหมครับ
เห็นนั่นแหละครับ
อย่าบอกอย่าบอกว่าธูปดอกเดียวเหรอ
วันนี้แพทได้คุยกับคนข้างบ้านด้วยนะ เขาเป็นผู้หญิงสวยเลยละวิน
บ้านมึงมีผีทำไมมึงไม่บอกก่อนวะ
คุณไม่ทำตามกฎที่บอกไว้ใช่ไหม
กฎอะไร
ก็ห้ามไปยุ่งกับบ้านหลังอื่นโดยเฉพาะบ้านข้าง
ๆบ้านนี้พลังงานไม่ดีเลยและแรงอาฆาตสูงมากหนูเห็นพวกมัน
ประกาศขายแต่ยังขายไม่ได้หรอ
วินขายบ้านหลังนั้นเถอะครอบครัวไม่ใช่หรอที่เป็นบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือจะเป็นผียังไงวินก็จะสู้วินไม่กลัว บ้านกู กฎของกูไอ้
วิน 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 วิน
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน
แกนก็คุณผู้ชมครับตัวอย่างเรื่องต่อไปเนี่ยเป็นแอนิเมชันที่ประสบผลสำเร็จในประเทศจีนในปีนี้แต่เป็นแอนิเมชัน
ครับ
สอง ดี หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Nobody
อืม
Nobody เนี่ยเป็นการนำเรื่องราวของไซอิ๋วเนี่ยมาล้อเลียน
ครับ
แล้วก็อ้างอิงจากเรื่อง แต่เป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากเขาบอกว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันสองมิติที่ครบเครื่องตลกจิตใจน้ำตา
อืม
รอยยิ้ม
ครับ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เพิ่มความขลังไปอีกนะครับ เพราะว่าสร้างโดยเซี่ยงไฮ้แอนิเมชันฟิล์มก็ถือว่าเป็นสตูดิโอที่เก่าแก่แล้วก็ประวัติศาสตร์ยาวนานนะฮะของประเทศจีนเลยทีเดียว
ใช่ครับแอนิเมชันเรื่องนี้จะพูดถึงเรื่องราวของเหล่าอสูรน้อย
อืม
กลุ่มนี้อสูรน้อยกลุ่มนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวสำรองคือ nobody นั่นแหละ
อืม
ไม่มีใครรู้จัก
ครับ
ไร้นามแล้วก็ไร้ความสามารถสุดท้ายพวกเขาก็เลยรู้สึกว่าทำไมเราไม่ปลอมตัวเป็น
เออ
เฮ่งเจียและพระถัมซังจังเพื่อไปชมพูทวีปเพื่อไปค้นหาคัมภีร์
ครับ อืม
อย่างน้อยมันอาจจะทำให้เขามีตัวตนและมีสปอตไลท์ส่องใส่เขาเพิ่มขึ้นอีกครับ
ครับ อ่าคือต้องบอกว่าแอนิเมชันเรื่องนี้ทำคะแนนสูงมากๆ แล้วก็ทำรายได้สูงมากในประเทศจีนนะฮะ
ใช่ ถูกต้อง
คือคะแนนในจีนเนี่ย แปดจุดห้า เต็ม สิบเป็นเว็บไซต์ของทางประเทศจีนที่ถือว่าสูงมาก
โอ้ ใช่ครับวันนี้เราสองคนมีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Nobody มาฝากกันนะครับไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วนะครับในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
对面来者可是唐僧师徒。
原来方丈认识贫僧啊！
大胆，既见如来，为何不拜？
嗯，如来长这样啊！你到底在做什么？
取经？我们现在可牛了，妖界人界都记我们三分。
你谁？你谁呀你？
行就上，不行就滚！
带个大头娃娃就想招唐僧，骗小孩呢！
请长老们开恩，救出孩子！
给我抓！
妖怪，你休想动他一根毫！
就你这本事，还想去取经？
你们这帮冒牌货！
骗子！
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 不要脸！
还我孩子！你们！算你们走运，留下来跟着大王混才是上策。
我想回浪浪山，
还能去取经不？
你不是取经人，你是妖怪。
我不是妖怪。
这世道谁厉害就站谁那边准没错。
不，要是见死不救，取经又有何用？
那你们就去死！来呀！
放着好好的日子不过，你到底想要什么？
我想要。等我们好消息吧！
ผู้ชมครับแคนครับ พักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาพบกับช่วงเบื้องลึกเบื้องหลังกับ Celluloid Pick ครับ